ไหนจะถอดประคำแดงใส่
โอ้ อาจารย์เอง ผมเขาให้ผมถอดประคำแดงแล้ว เอา ครับ
ละหน่อยเอาละหน่อย
ด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนาในองค์หลวงปู่
อธิษฐานถวายประคำ
อ้าวประคำแดงเนี่ยเจ๊พร เจ๊ตีมาอธิษฐานประคำแดงด้วยเนี่ยสลับประคำแดงใส่ไปในฐานเลย
พระศรีอริยะเมตไตรสีแดงอนุโมทนาสาธุนะคะ
สีแดงครับ
แก้ว
อ่ะ อธิษฐานเด้อประคำแดงมาอธิษฐานร่วมกัน ครับฝากกระแสอ้าวสวยงาม
ฝากกระแสด้วยกันนะคะ
แล้วอาจารย์อ้าวมา อ่ะ ว่าตามผมนะครับ ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามผมพุทธังอาราธนานัง
พุทธังอาราธนา
พระพุทธเจ้าเปิดโลก
พระพุทธเจ้า
ธัมมังอาราธนานัง
ธัมมังอาราธ
พระธรรมเจ้าเปิดโลก
พระธรรมเจ้าเปิด
สังฆังอาราธนานัง
สังฆังอาราธ
พระสังฆเจ้าเปิดโลก
สังฆเจ้า
นะเปิดบุญ
นะเปิด
โมเปิดบารมี
โมเปิดบาร
พุทธเปิดวาสนา
พุทธเปิดวาส
ทาเปิดจิต
ทาเปิด
ยะเปิดธรรม
ยะ
เปิดโลกเปิดจิต
เปิดโลก
ครอบจักรวาล
ครอบจักรวาล
เปิดด้วยนะโมพุทธายะ
เปิดด้วยนะโมพุท
ยะเปิดกรรมดี
ยะเปิดกรรม
ทาเปิดงานดี
ทาเปิดงาน
พุทธเปิดโชคดี
พุทธเปิดโชค
โมเปิดลาภดี
โมเปิดลาภ
นะเปิดอำนาจดี
นะเปิดอำนาจ
เปิดสิ่งดีๆทั้งหลาย
เปิดสิ่งดีๆ
มาสู่สถานที่แห่งนี้
สู่สถานที่
และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และครอบครัวของ
ด้วยยะธาพุทโมนะ
ด้วยยะถาพุทธ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออาราธนา
ขออาราธนา
บารมี
บารมี
แห่งพระศรีอริยเมตไตร
แห่งพระศรีอริยะเมตไตร
มีหลวงปู่ดูพรหมปัญโยเป็นที่สุด
มีหลวงปู่ดูพรหม
ได้โปรดเชื่อมโยง
ได้โปรด
บุญบารมี
บุญบารมี
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุก
ขอจงมารวมตัวกัน
ขอจงมารวม
ณปัจจุบันวันนี้
ณปัจจุบัน
และขอผลบุญนี้
และขอผลบุญ
จงมาเกื้อหนุนข้าพเจ้า
จงมาเกื้อหนุน
ให้เจริญรุ่งเรือง ในทางโลกและทางธรรม
ในทางโลกและ
ขอจงเปิดขุมทรัพย์มหาศาล
จงเปิดขุมทรัพย์
เงินแสนเงินล้านขอให้ได้ชื่นชม
แสนเงินล้านขอให้ได้
ขอให้ได้สุขสมบนกองทอง
ขอให้ได้สุขสมบนกอง
ได้ครอบครองกองเงินเท่าเนินเขา
ได้ครอบครองกองเงินเท่าเงิน
ให้รุ่งเรืองยาวไกลไม่สับสน
ให้รุ่งเรืองยาวไกลไม่สับสน
หากปรารถนาลาภผลใด ๆ จงปรากฏไกลไปทั่วแดนทั่วทิศ
จงปรากฏไกลไปทั่วแดนทั่ว
ด้วยจิตตานุภาพ
ด้วยจิตตานุภาพ
แห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์
แห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์
ขอให้พรที่ข้าพเจ้าขอนี้
ขอให้พรที่ข้าพเจ้า
จงสำลิดผล
จงสำเร็จ
ณบัดเดียวนี้เถิดเอาสาธุ สาธุ สาธุเอาค่อยๆวางปล่อยลง